โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก เพจ ไม่ใช่เพจ เป็นเพจแล้วกัน กีต้าร์ธรรมชาติฮะ วันนี้ อยากจะมา ใช้คำว่าโชว์แล้วกันนะครับ พอดีวันนี้ผมเอากีตาร์ตัวที่เล่นบ่อยๆ ประจำประจำ ซึ่งเป็น Enya เป็นกีตาร์โปร่ง ซึ่งมีภาคไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ภาคไฟฟ้าอยู่แล้ว เผื่อวันนี้เห็นเขาเล่นแล้วแบบอยากมีลำโพง อยากมีที่เขาเรียกว่าทานอะคูสติก ก็เลยไปจัดมา นี่ฮะ เป็นตัวอย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไร ทานอะคูสติก OS หนึ่ง เป็นไฟฟ้า เจาะตัว เอาให้เขาเจาะที่ร้านมาแถว ไซม้าร้าน เอ่อ ขอบคุณร้าน อะไรวะ Most Music ด้วย ราคา สองพันสองร้อย บาท พร้อมติดตั้งนะ แต่ต้องเอากีตาร์ไปติดที่เขานะ อันนี้ไม่ได้มาโปรโมทให้เขานะ แต่แค่เผื่อว่ามีใครอยู่ละแวกละแวกกรุงเทพแล้วก็ละแวก นนทบุรี ก็เป็นความอยากได้ฮะ ผมเอาไปให้เขาติดเพิ่มเลย ถามเขาติดได้ไหม เขาบอกติดได้ ไม่ไม่กระทบกับไฟฟ้าตัวเดิม ไฟฟ้าตัวเดิมก็ใช้ได้ แต่ว่า มันไม่ได้ใช้อะไรหรอก เพราะผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น แค่เล่นปูปูปลา ก็ตัวนี้ฮะติดแล้ว มันก็มีให้เลือกสามแบบ เอ้ย มีให้เลือกอยู่ห้า หนึ่ง สอง มีเลือกอยู่ห้าปุ่ม ปุ่มแรกก็จะเป็นต่อบลูทูธ ปุ่มที่สองก็จะเป็น เอ่อ reverb สามเป็นคอรัส สี่เป็น delay แล้วก็ห้าเป็นไมค์ มีฐานชาร์จในตัว มีสายชาร์จมาให้ ครบชุด โอเค ผมลอง sample คร่าวๆก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะ มีใครมีคำถามอะไรก็ลองทิ้งไว้ วิธีการใช้งานก็หลังจากที่ติดมาแล้วก็ชาร์จแบตไปแล้ว เมื่อกี้ชั่วโมงกว่า ก็เขาบอกให้กดค้างปึ๊บ นี่ไฟขึ้นแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือธรรมดา ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้เพื่อนๆพอฟังเสียงออกแตกต่างไหม อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังนะ อันนี้พอเปิดปุ๊บแรกยังไม่กดอะไรเลยนะ ยังแบบยังเป็นเป็นแค่อันนี้เป็นแค่ เอ่อขีดของตัววอลลุ่ม ผมเปิดระดับกลางๆไว้ มีมีเสียงไหม นี่ แล้วก็ลองเดี๋ยวเรากด reverb ให้ดู เล่นแบบที่ผมเล่นเป็นนะผมคงไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็กด reverb ให้ดู นี่ reverb กดแล้ว ผมปรับไมค์ไปห้องกลางๆ ลองฟังเสียงดูเพื่อนว่า อันนี้คือเสียงของ Reverb เดี๋ยวกดปิดนะ แล้วเดี๋ยวเรากด เป็น Chorus Chorus ก็จะถัดไปอีกปุ่มหนึ่ง คลิปนี้อาจยาวนิดนึง แต่ใครไม่ไม่ชอบข้ามได้ ก็คล้ายๆกันนะ จริงๆแล้วไม่ไม่ได้ต่างอะไรเยอะแยะ ปิดแล้วเดี๋ยวเปิด อันนี้ delay อันนี้ delay ก็เออดูเสียงมันลากๆยาวๆหน่อย แล้วปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นไมค์ก็คือสำหรับเสียบออกตู้แอมป์อะ แล้วก็เมื่อกี้มันมีอีกอันหนึ่งช่องแรก ช่องแรกเนี่ยมันเป็นบลูทูธด้วย อ่าเดี๋ยวกดปิดตัวนี้ก่อน กดปิดตัวนี้แล้วเปิดบลูทูธปึ๊บ นี่ แล้วมันก็ต่อเข้ากับ iPad ได้ ต่อเข้ากับ iPad ข้อดีของมันไม่รู้ข้อดีหรือเป็นข้ออะไรแต่ว่าก็ดีอ่ะ คือสมมุติเราไปเที่ยวแล้วเราอยากจะแบบสไตล์แบบ เปิดเพลงฟังด้วยแล้วก็เล่นคอไปด้วยอ่า พอต่อบลูทูธเสร็จแล้วเนี่ยมันต่อไม่ยาก บลูทูธเพื่อนๆต่อเป็นอยู่แล้ว เราก็ลองเปิดเพลง นี่ มันมีลำโพงในนี้เฮ้ย ได้ยินป่ะ เออเราก็สามารถเล่นได้ เออเจ๋งอ่ะใช้ได้อ่ะ ให้เพื่อนๆดูลองดู นี่มีเสียงออกเพลงออกเลย เบาเสียงเปิดเสียงได้เสียงดังอยู่ กดปิดก็กดปิดนะ กดปิดปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาบรรเลงกันสักเพลงผมไม่รู้จะใช้อะไรแต่คิดว่า ถ้ามาตรฐานก็คงจะเป็น เป็น เป็นอะไรวะ มันอ่านว่า reverb เพลงแบบที่เราพอเล่นพอเล่นได้นะ ฟังแล้วเสียงดีไหม อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด ให้คิดว่ามีใจให้ อย่าบอกกับฉันว่าเธอรัก ได้โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจอย่าเลย ไม่อยากรับฟัง โปรดจะถาม ว่าฉันนั้นคิดอะไรอยู่ ไม่อยากให้รู้ ว่าฉันกำลังทำใจ ไม่อยากให้รู้สักนิด แต่อยากจะบอกว่าฉันเสียใจที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ก็อยากจะขอ ให้เธอเข้าใจสักหน่อย อาจสักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน อยากจะไป ก็เชิญแต่อย่าให้ฉันทนทรมานเอาความสงสารของเธอเก็บคืนไป หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตาย หรอกเธอ นี่ครับเพื่อนๆพอได้ไหม เผื่อชอบใจก็ไปหามาลองดูได้ครับ สองพันสองร้อย บาท ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ก็โอเคนะ หาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต โอ้ย ปิกหักเลยว่ะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เพิ่มลูกเล่นในการในการเล่นกีตาร์ครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ยัง มีพี่ๆ สนใจ เด็กกะโหลกกะลาเล่นกีตาร์เมาๆ ก็ ยินดีนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ